ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับวันนี้เดินไกลครับเดินไกล นะไปตามนู่นครับเจ้า 312D อีกหนึ่งคันครับ นี่กำลังเดินมา ครับเราจะเดินเราจะคันเลยนะครับวันนี้ นะครับจะเดินทางไปยัง อำเภอปางกูจังหวัดศรีสะเกษนะครับหนึ่งคันแล้วก็จะเดินทางไปยังอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์หนึ่งคันนะครับของคุณพี่โขงซีมูลเนาะนะครับ แล้วก็จะมีจัดส่งอีกหนึ่งคันเป็น วันที่ 12 ครับ วันที่ 12 เราจะส่งอีกหนึ่งคันไปยังจังหวัดนครพนม นะครับอำเภอนาแก นะครับก็จะเดินทางไปอีกหนึ่งคัน 312D เหมือนกันนะครับแล้วก็จะย้อนกลับมาที่ <coughs> อู่ตะเภาจังหวัดชลบุรีในวันที่ 15 เป็น 320E นะครับรายการที่เราจะทำการจัดส่งและก็มี อีกหนึ่งคัน SK 135 SR YY 06นี่ครับคันนี้ก็จะไปอำเภอนาแก นะครับส่วนคันนี้จะไป พุทธไทยสงฆ์ ส่วนคันที่เดินมานะครับจะเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอปางกู นะครับ ปางกูใช่ไหม ปางกู้เหรอปาง อะไร ปางคู่เหรอ นะครับ นี่ ก็วันนี้ก็จะออกกัน2คันครับวันนี้เวลา บ่าย 2นะครับระยะทางก็500โลครับ นะครับตัวนี้เป็น 312D นะครับตัวนี้ปี 2008 นะครับกับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,250,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นรถปี 2008 นะครับนี่ ก็ได้เวลาครับสติกเกอร์เช่นเคย 313 ครับคันนี้ นี่เปลี่ยนไม้แท็กเป็น 70 เซนให้เสร็จสับเรียบร้อย นี่ ก็ขอขอบคุณครับผู้ใหญ่พร้อมนะครับบริษัท JR ทัพทิสยามนะเพื่อ ผู้ สนับสนุนนะครับ ในการขนส่งของบริษัทบางนาแทรคเตอร์ด้วยดีเสมอมานะครับ เราก็จะขึ้นกันแบบ2คันซ้อนครับ แคทเลยแคทเลย นะครับกับ 312D ทั้งคู่ครับช่วงนี้แคทขายดีนะเพราะว่าแคทราคาไม่แรงนะครับ แคทตอนนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ1.2 ล้าน 1.3 ล้านนะครับ1.35 ล้านนะครับประมาณนี้ นะครับ ราคากำลังน่ารักครับ ตัวมาตัวมา อันนี้วางหน้าครับคันนี้วางหน้า เรียบร้อยครับอีกหนึ่งคัน นะครับกับ 312D นะครับนี่ โอ้สีใหม่สีใหม่ สีเขียวเหนียวซับครับอันนี้เบอร์ 7ครับบริษัท JR ซัสสยามครับของผู้ใหญ่พร้อม นะครับต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนี่ นี่ คันแรกผ่านไปครับ ต่อไปคันที่สอง ลูกน้องเธอไปไหนอ่ะ พี่โก้ ลูกน้องเธอไปไหน นะครับก็คันแรกเดี๋ยวเรารัดโซ่ก่อนนะครับแล้วคันที่สองก็จะขึ้นตามเลย นะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับ คุณลูกค้ามากๆเลยนะครับอันนี้เป็นลูกค้าใหม่ทั้งคู่นะครับทั้งที่ติดตามนะครับบริษัท ติดตามเป็น FC มานานนะครับวันนี้ก็จาก FC มากลายมาเป็นคนในครอบครัวของบางนาแทรคเตอร์อีกแล้วทั้งสองท่านนะครับ คันที่สองครับของคุณพี่โขงชีมู สื่อแล้วมาตรฐานนี้ นะครับไปที่จังหวัด บุรีรัมย์อำเภอพุทธไทยสงฆ์ครับ นี่ คันนี้เรารีวิวไปนะครับแต่คันนี้กราบประทานอภัยครับคันนี้รีวิวไม่ทันนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าให้เปลี่ยนแท็กนะครับเราก็ไปพ่นแท็กให้ใหม่นะครับอยู่ในห้องอบนะครับเสร็จมาแล้วก็เก็บรายละเอียดเรียบร้อยก็ มาเลยนะครับไม่ได้รีวิวแต่คันนี้ของคุณพี่ โขงซีมูลนะครับเราก็รีวิวเรียบร้อยนะครับคันที่จะเดินทางไปยัง จังหวัดบุรีรัมย์ ฟันล่ะฟัน อ๋อฟันใส่กล่องฟันอยู่ในกล่องนะครับฟันอยู่ในกล่อง ส่วนใน กองโซล่าอยู่ด้านไอกองอากาศอยู่ด้านหลังเบาะ สองคันได้เลยนะครับขนาด12 ตัน นะครับ สองคันก็24โอ้สบายสบาย นะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ ทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า นะครับ พอดีเป๊ะ นี่ ขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับสองคัน นะครับสองคันไปเลยนะครับต้องขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับที่ไว้ใจกับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราครับได้ดูแลรถคันใหม่ของท่านนะครับคันหน้าครับ ศรีสะเกษอำเภอปางกูคันที่2พุทธไทยสงฆ์ครับ จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ312D ทั้งคู่นะครับ นี่ เอาละนะครับก็เป็นว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับกับภารกิจ นี่จัดส่งเจ้า SK โอ้ SK อีกล่ะ เจ้า 312D นะครับที่จะเดินทางไปยังโซน ภาคอีสานของเรานะครับ ศรีสะเกษบุรีรัมย์ตอนนี้แถวนั้นเขาเล่นแคทกันแล้วนะจ๊ะ120 Mark T ก็ยังหาอยู่เพราะว่าหา120 Mark T ไม่มีจัดแคทกันไปเลยครับจัดแคทไปเลยนะ จวดจัดฝาเบอร์ครับก็สำหรับวันนี้กับผมมาโจ้เมืองบนนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าเนาะนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์เอกสารกับพี่คนขับก่อนนะครับขอบพระคุณ นะครับคุณลูกค้าใหม่คุณลูกค้าเก่ามากๆนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถขุดสวยๆแบบนี้ตรวจเช็คสภาพให้ท่านใหม่แบบนี้โทรมาเลยครับเบอร์ 085 840 0788 ครับบ่าวโจ้เมืองบนยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับสำหรับวันนี้กล่าวว่าสวัสดีครับ